สวัสดีค่ะ ทุกๆท่าน ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ได้สั่งโปรครบรอบ 1 ปี Petssy Coffee ซึ่งเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพที่มีประโยชน์มากกว่าคำว่ากาแฟ โปรพิเศษนี้คือซื้อ 4 กล่องแถมฟรี 1 กล่องในราคา 999 บาท ส่งฟรีจากราคาปกติ 1,300 บาท โปรนี้จะอยู่ถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้น สนใจเข้ามาพูดคุยสอบถามได้ทางไลน์ที่ขึ้นให้นี้ได้เลยนะคะ